สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวีเดนช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะทุกคนก็จะเราก็จะปลูกดอกไม้ปลูกผักที่เราอยากจะทานได้นะคะ เราอยู่ ประมาณสามเดือนสี่เดือนนะคะ ของหน้าร้อนที่สวีเดนนะคะ อันนี้จะเป็นระเบียงที่รจนาปลูกกับลูกชายปีแรกนะคะนะก็จะมีส่วนของกล้วยไม้ แต่ก่อนหน้านี้คือรจนาซื้อมาห้าต้น ที่เป็นต้นต้นจริงๆอะนะคะ ก็จะเหลือแค่สองต้นนะคะ เป็นมือใหม่ที่หัดปลูกต้นไม้ในเมืองหนาว ต้นส่วนต้นนี้คือออกดอกให้ชมละนะคะ และสุดท้ายรจนาก็เลยตัดสินใจไปซื้อกล้วยไม้ที่เป็นพลาสติกนะคะ ช่วยอีกมุมหนึ่งแล้วก็เป็นดอกทิวลิปที่เป็นพลาสติกนะคะ ด้วยที่การดูแลด้วยมันง่ายเนาะทุกคนก็ปลูกเท่าที่จำเป็นนะคะ คือบางครั้งเราก็ออกไปเที่ยวนอกบ้านหลายวันนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของนอกระเบียงที่รจนาปลูกนะคะ ส่วนตัวนี้คือมันรจนาใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะ เป็นมือใหม่เนาะก็ปรับปรุงไปในปีหน้านะคะ ปีหน้าก็ตั้งใจว่าจะปลูกในส่วนของผักนะคะ มะเขือเทศพริกต่างๆ แล้วก็ผักที่ตัวเองชอบกินก็คือผักชีลาวนะคะ ส่วนต้นนี้คือสามีซื้อมาเป็นต้นที่ ต้นพริกนะคะ ต้นพริกหยวกมา ที่สามีซื้อมาหนึ่งต้น มันติดลูกมาแล้วนะคะ จากร้านเลย แล้วก็เอามาเลี้ยงต่อกำลังออกดอกเล็กๆนะคะ ก็หวังว่าปีเราจะได้กินนะคะ ส่วนตัวนี้มันจะเหมือนมีเพลี้ยนะคะ มันมาเกาะที่ใบของพริกนะคะ ก็ต้องเอาออกนิดนึง แต่ไม่ได้ฉีดยานะคะ เพราะว่าเราปลูกเองเนาะ แล้วก็ปลูกไว้ทานเอง อีกอันนึงที่ลูกชายชอบก็คือต้นสตรอเบอรี่นะคะ ที่จะปลูกไว้ให้ที่ระเบียง เดี๋ยวปีหน้าเราตั้งต้นกันใหม่ ปีนี้เป็นการทดลองไปก่อน นี่จะเป็นระเบียงที่รจนามีนะคะ ดอกไม้ที่รจนาปลูกหน้าระเบียง เอาไว้เชยชม เริ่มวายกันแล้ว นี่นะคะ นี่คือกระถาง กระถางที่ซื้อแบบนี้จะรู้สึกว่ามันดี มันลึกนะคะ มันอุ้มน้ำเนาะ แล้วก็ต้นนี้ก็คือสวยเลย ต้นนี้คือสวยเลยนะคะ
จะเป็นบรรยากาศระเบียงบ้านของรจนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มันก็จะ มีเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวปีหน้าเราปรับปรุงกันใหม่ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูอีกครั้งนะคะ